โดนตำรวจยัดยาเสพติดจะทำอย่างไร ในเบื้องต้นนะ ถ้าคุณเป็นผู้บริสุทธิ์ คุณไม่ได้เกี่ยวข้องกับยาเสพติดที่เขายัดยา อาจจะเป็นยาบ้าหรือว่ายาไอก็แล้วแต่เลย ถ้าคุณเป็นผู้บริสุทธิ์ คุณจะต้องให้การปฏิเสธตั้งแต่เบื้องต้น สอง คุณจะต้องรีบปรึกษาทนายความ แต่ถ้าในขณะนั้นเนี่ยนะ คุณอาจจะโดนตำรวจล้อมอยู่ ไม่มีทางออก คุณก็ต้องปฏิเสธไปก่อนครับ ว่าผมเป็นผู้บริสุทธิ์นะ ไม่มีข้อความทางแชททางไลน์ ไม่มีพยานหลักฐานอะไรที่เกี่ยวโยงกับผม ผมคือผู้บริสุทธิ์ การที่คุณกล่าวอ้างเพียงว่าคุณเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับ มันใช้ไม่ได้ในชั้นศาล เมื่ออัยการสั่งฟ้องเนี่ย ในชั้นศาลในชั้นสืบพยานกันเนี่ย เราจะต้องหักล้างกันด้วยพยานหลักฐานครับ ตัวอัยการตัวโจทก์มีหน้าที่นำสืบว่าคุณเป็นผู้ผิด ถ้าคุณเป็นผู้บริสุทธิ์ คุณก็ต้องนำพยานหลักฐานเข้าไปหักล้างในชั้นศาล เช่น บัญชีสลิปการโอน statement ต่างๆ นะ บัญชีรายชื่อลูกค้าไม่มี แชทการติดต่อสั่งซื้อ หรือการขายยา การจำหน่ายยาไม่มี นี่นี่คือเบื้องต้นพยานหลักฐานเบื้องต้นนะครับ แต่ถ้าคุณไม่มีเงินจ้างทนายนะครับ ให้คุณพอในนัดคุ้มครองสิทธิ์ ให้คุณรีบติดต่อนะ เจ้าหน้าที่ศาลหรือศาลบอกศาลเลยว่า ผมต้องการติดต่อทนายขอแรงหรือทนายฟรี สู้คดีครับ เพราะว่าผมเป็นผู้บริสุทธิ์ ผมไม่ใช่ผู้กระทำความผิด ตามที่เขากล่าวอ้าง ตามที่เขาฟ้องมา ฝากไว้ด้วยนะครับ